ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน
โอ้ยตาย
สบายดีย่ำเที่ยงเที่ยงนะ
เออเที่ยง
วันนี้โซ่มาบ้านละครศรีเมืองละครเพ่งแขวงสารวัตรนะมาเบิ่งเรือสวง เรือสวงอยู่ละครศรี บ่ได้กองเสียเพิ่นเสียอยู่ เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิเริ่มแข่งโอ้นี่ว่าสาว
นี่แหละ
ครั้งแรกได้นี่ทุกคนกำลังเคยมาอันนี้ตั้งแต่เกิดมาไอ้นี่ว่าอีหลีแล้วนะสาวก็บ่เคยมาจักเทื่อ
เดี๋ยวสิพาขี่เรือไปพุ่นเด้อ
บ่ได้พวกเสีย
ขี่สิพาขี่ออกไปขากันเลย
โอเคโอเค วันนี้มากับน้าสาวมาสู่น้าสาวพาเที่ยวเพราะว่าน้าสาวมันอยู่ละครศรี
แน่นอน
แม่นแล้วแล้ว คนก็หลายอยู่เด้ อุ้ยบ้านใดก็บ้านใดเลยนี่
บ้านนั่นน่ะเด้แถวเทศบาลแน่ไทยก็มานะ
โอ้ ร้านขายของ คนหลายคนหลาย
พาขี่ไปพุ่นเลย้
โอ น้าสาวพาทั่ววันนี้ อันยังละแขกแล้ววันนี้เลยยังนี่
อันนี้อันนี้เขาสิแข่งแล้วจะหน่อย
โอ้หันว่าเขาแขกมากป่ะฮะ
ยังเขากำลังสิตั้งนี่
โอ้
เขาก็ตั้งก่อน
เขาตังก่อน
เออเขาก็มาเทียบกันก่อนแล้วเขาจังมา โอ้ยน้ำมันนี่หายใจบ่ทั่วท้องเด้
ใจหอบเหาะหอบเหาะนั่นน้ำมันขี่รถเลาะเลยเลาะหอบบังแคนเลยนี่ช่วยเอิญว่าช่วงเฮือบังแคนตายเฮาอายบ่คายเครื่องกับพี่กับพี่นางคนมาเสาติด
อันนี้เขากำลังเทียบ
โอ้นี่บ่โอ้กำลังสิเริ่มเนาะ กำลังสิเริ่มกำลังสิเริ่ม อันนี้วงดนตรีวงดนตรีเสียงสวรรค์ นี่ดิ สองสองคืนมื้อนี้เลยสองมื้อสองคืนเมื่อวานนี้แน่แล้วก็มื้อนี้แน่ ทีมงานที่สิลงแข่งเฮือแต่ข้างหน้านี่ใส่เฮือหลมเลยทุกคนนี่ แม่นบ่นะสาว
อืม
โอ้เฮือลมอีหลี เฮือลมอีหลียังบ่ทันละแข่งลมเลย พวกทีมเสือแดงได้ชนะเมื่อกี้นี่ตอนเขาแข่งเข้ามาบ่ทันเด้ทุกคนเขาลงบ่ทันอันนี้คือว่าเขากลับมาแล้ว หาหาคนแค่นั้นได้พายเพราะว่ามันบ่ยาวปานใดมันบ่กว้างปานใด ล้มล้มเลย พวกผู้ชายจะไปแข่งต่อบัดนี้พวกที่ลงเมื่อกี้นี่แหละ จักบ้านใดกับบ้านใด ตะพานบ่โอ้นี่บ้านปากตะพานเนี่ยฝั่งฝั่งนั้นดิ โอ้นี่เด้เนาะบ้านปากตะพานนี่เด้ บ้านนี้ยังก่อนหน้าเพชรบ่ตอนนะ หน้าว่าเพชรโอ้ทางนั้นหน้าว่าเพชร นี่ที่เริ่มแข่งไป สองสองสี่หกแปดสิบสิบสองเริ่มแล้วเริ่มแล้วไปแล้วปึ๊บโอ้โอ้ปากตะพานคือไว้อีแท้โอ้ไปแล้วไปแล้วฝั่งใดที่ชนะถ้าเบิ่งเอาก็จะฝั่งนั้นไปก่อนเนาะฝั่งใดสิหลมสะพานนี่บ่คืออยู่ไหนสิลมอีกแล้วโอ้สิลมแล้วลมแล้วไปแล้วรอบนี้ผู้หญิงได้รอบนี้พวกเสียพอดประจันนาวะอะที่แข่งเมื่อกี้นี่อ้าวฟังได้เดชนะมาดิฟังได้ได้เขาเซียนไส้ก่อนนะเอาบ่เห็นเนี่ยเขาอยู่วังทั้งเขาเริ่มต้นเขาไปอยู่วังรักไส้อีไปดิเขาก็จะเอาขึ้นเลยไปวันนี้จะไปหาหล่อก่อนวันนี้เพราะว่าเพิ่นพักเที่ยงเที่ยงพอดีเด้ไปหาหล่อเพิ่นหาขาก็ได้บัดเดี๋ยวสิหล่อมาหาอายกับพี่นางแม่ค่ะเอาข้าวผัดในจานหนึ่ง <laughs> อ่าจะกินตอนนี้ไหนโบ้ผู้ร้านสาวเหยอยู่ไหนอีผู้อายเพิ่นมาขายของอยู่พี่ขายดีบ่แม่ค่ะ <laughs> โว้ผู้ลูกศิษย์ปลาหมึก
ท่าที
ฮะ
ขายดี
ขายดีโอ้น่ากินแท้โอ้อันนี้ตำตำหุงเนี่ยนี่
กันเรื่องท่าที ยำอร่อยอร่อยเลิศนะมีน้ำเสนอ
ยำพอพอ
ลองมือ
โอ้คือเป็นตาซีมแท้ลูกศิษย์สวงเหือวางแค่อันนี้หนึ่งไข่ลูกเด้ทุกคน ไปผูกปังบุญตรงนี้เอายังเดอยากได้ตำมุงหงพี่นางไปเด็กลูกค้ากันเลยโคกร้ายปานไหนเดโคกละสามพันพอค่ะก็พอดีเต็มหานพอดีเด้ ยังผัดกะเพราบ่ลวกเพอพอคู่อ่ะได้พอคู่อ่ะ
กำลังเข้าห้องยาเลยนะลูกค้า
กำลังเข่าบ่โอ้พวกอายกับพี่นางเพิ่นมาเสาเด้ทุกคนแต่ว่าแพงแต่แท้จังแมทเท่าใดพี่นางเพิ่น
เต้นละหาละ
โบเต้นละห้าล้านพุ่นนะเต้นหนึ่งเกือบพอดีเกือบหมื่นหมื่นบาทแหละ หาละ ประมาณเก้าพันเนาะประมาณเก้าพันบาทสองเต้นก็พอดี
หมื่นแปด ที่มือหนึ่งเต้นนี้ก็ดีจ่ายต่างหาก
ค่าเต้นดีก็ต่างหากเฉพาะค่าเช่าที่เด้มันแพงใช่ไหมทุกคนเป็นพวกคุ้ยมาแบบว่ามาขายพวกผัดกะเพราพวกตามสั่งนะทุกคนขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างที่มี
ขายทุกอย่างที่มีอะไรที่บ่มีก็คือบ่ขาย
บ่ได้มานำบ่
<laughs> เสียบกระทะหัวบ่เป็นเสียบกระทะเล็ก <laughs>
บ่ได้มานำบ่ไป
บ่บ่ได้มาอ่ะ ใส่มากันบ่าวมากันบ่าว
มาก็ไป
มากับบ่ติ่ง แล้วก็มาหลอกกับสาวน้อย ก็เลยไปจากซีซีอ่ะฉันจากซีซีอ่ะฝั่งใด โอ้ผัดกะเพราแต่ว่าใส่แก๊สเด้ทุกคนเพราะว่ามันยากเด้มาอยู่เนี่ยเขาบ่ใส่แก๊ส เป็นกะเพราอย่างตัวนี้
กะเพราทะเล
กะเพราทะเล
เออใส่กุ้งตัวหนึ่งก่อน
บ่เครื่องบ่เครื่องมาบาทครับ
ยิบเทื่อคือผู้ใหญ่ว่ายังบ่ได้โทรพระบาท
บ่โดนมือที่สองครับ
คนมาขายเครื่องกับบ่หลายเนาะ
มือที่สองครับ นี่แต่ในห้องหมู่มาหมู่กระเล่นเขาห้องหมู่เขาเป็นหมู่สิ
มาเขาก็เข้า
เออ
เขาวางตัวไหน เขาไม่ได้เลาะลูกบ้านแล้วไหน
บ่เขาเร่งมาเขาโลด แล้วแล้วกะเพราทะเลไข่ดาวนำบ่ฮะ
อ้าวแล้วแล้วเป็นตากินอยู่นั่นแหละ
แล้วแล้ว น่ากินอยู่ได้เลยไปเสือไผแหละ โอ้ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นเด็กเสิร์ฟหนึ่งมือเด้อของไผเด้ <laughs> เฮ้ยขายดีบ่
โอ้ยมันท่านละแพงหา
เอ้ยงามอยู่แล้ว
ซัพพอร์ตบ่ค่ะ
<laughs> วันนี้มาหาสปอร์ตเด้วันนี้
ซัพพอร์ตสามสิบแปดหกสิบทอนเท่าไหร่บ่
ให้ดีบ่เฮ้ยสปอร์ตก็มาเป็นแม่ค้าคือกันได้อยู่วังแค่นะ
ใจเด้อ
โอ้ขนมเพียบเนอะเนาะ
อุดหนุนซัพพอร์ตในตี้เลย
เส้นได้บ่เฮ้ยไอ้โกนมาเองสิมาจ่ายหมู
ได้ ได้ได้ได้มันเกี้ยวก็ได้
มันเคี้ยวอะไรบ่เฮ้ยเออ
ได้ได้ สาวออกมาหาซัพพอร์ตก็อุดหนุนซัพพอร์ตน้ำ
บ่เฮ้ย
เสียงหัวแมน ซื้อหยังซอย
สไลเดอร์บอลเเล็กน้อยเล่น อันนี้ก็แนวโดด มาเลาะเบิ่งหานขายเครื่องเนี่ยบัดนี้ คนก็ถือว่าหลายเติบอยู่
มือนี้นี่ก็ปาดอยู่เว้ย
หานขายปลาหมึกหานขายปิ้งไก่
อยู่พี่บ่ได้ขวด
สามอันเก้าหาสามอันเก้าหาเด้อ
ตับไก่
โอ้หมากใหม่บ่อนนี้บ่ได้ซื้อหมากใหม่มาให้ลูกชาย
สิพัน เอ้ย
เลยซื้อหมากใหม่ก่อน มาเกี้ยงโลเท่าใดดี
โลสามสิบ
หวานอยู่บ่
หวาน
โอ้ เดี๋ยวซื้อมาเกียงไว้ฝากลูกชายก่อน โลละสามสิบพันนั่นนะ หักหน่วยคือสิหวานอยู่ได้เลยนี่
หวานรับประกันเรื่องหวานเรื่องแซ่บเลยนี่แซ่บ
บ่ <laughs> ได้ค่ะรับประกันได้นี่เพิ่นว่า
รับประกันเลย เอายังแม่ ลำไยโลสี่สิบแพ็คละสิบห้าตีหันหน้าใช่ไหมเท่านี้
ซื้อมาเกียงโลหนึ่ง ได้แหละ บอนจากบ่พุงเป่าบ่โป่ง
ประมาณแหละประมาณ แล้วก็ซัดที่ปล่อยมันลูกนะ ปล่อยมันลูกนี่ ทำไม
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสัตว์ โอ้แตกสองหน่วย โซนนี้โซนบักโป่งเด้เพิ่นโซนนี้มันเป็นโซนเป็นโซน มีสองฝั่งอยู่ฝั่งนั้นนำ <laughs> ผู้สาวสาวดอกโป่ง <laughs> โอ้ แตกแล้ว ได้ยังแล้ววันนี้แตกสามลูก เอายังก็ได้บ่ ผู้สาวเพิ่นสัตว์แตกสามลูกก็ได้เพิ่นที่สิเหลือเอาแต่เพิ่นเอาหยัง โอ้บ่ว่าที่สัตว์ใดเบิดนี่นี่โอ้ โอ้ยกินกะเพราหมูวันนี้ทุกคน กินข้าวก่อน ให้อายเพิ่นพัดให้ ลายกินแล้วบ่ มาเด้อ เอ้ยลูกค้าเพิ่นก็ออกไปแล้วยังเหลือโต๊ะหนึ่ง เดี๋ยวกินข้าวก็ได้มามาทุกคนมากินข้าวนำกัน กินผัดกะเพราได้มื้อนี้กินรู้แหน่จักหน่อย มาเล่นนะผมส่วนบ่าวสบายบ่ได้มา มันอยู่เฮือนกับลูกชายจะออกไปเพิ่นเอาลูกชาย อืม แซ่บได้ทุกคนรสชาติเฮือนก็อยู่ไทย อ้ายเพิ่นเฮ็ดเป็นพวกนี้เพราะว่าอยู่ไทยเพิ่นก็อยู่เฮ็ดร้านอาหาร เฮ็ดพวกอาหารตามสั่งนั่นล่ะ มาอยู่บ้านเพิ่นก็เลยมาขาย โอ้อันนี้ยำทุกคนอ้ายเพิ่นตักมาให้ชิม เดี๋ยวสิชิมก่อน ปลาหมึก อืม อยากได้ทุกคน กินยำเฮ้ย เออจะพรมากินยำ ก็กินเลยบ่ ไม่เฮ็ดยังเฮ้ย แข่งกันเมื่อกี้เนี่ยเฮือลมมีเลยทุกคนพูดดิ ลมเองแหละบ่ได้เฮือแล่นไปเอาอยู่ เฮือฟังนั่นลม อันนี้เพิ่นไปซอยทันคนปลอดภัยนะ
แล้วก็ถือว่าจะไปใน
กดเสียก็เสียตากแดดเลยมาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคน เอ็ดฟังนี่ไปแล้ว อึ๊บ อึ๊บ โอ้ฟังเฮากินขาได้ฟังดิ โอ้ จะได้ก็ฟังนี่อยู่แล้ว แข่งผู้ที่เบิดมือได้ดิทุกคน ไปกลับไปกลับแข่งแต่ว่าบ่แม่นทีมเดียวดอกแข่ง มันมีหลายบ โอ้สีแดงชนะ ไอ้ทุกคนบัดนี้สิเดินทางเมื่อนะบัดนี้แต่ว่าน้าสาวบ่ได้เมื่อนำน้าสาวเพิ่นยังอยู่ต่ออยู่ท่ารอบชิงชนะเลิศซ้อมบ่ได้ท่านะเพราะว่าคันท่ามันสิค่ำพอดีสามโมงสี่โมงว่าสิออกเมื่อพอเดียวน้าบ่าวก็บ่ได้เมื่อนำพวกเพิ่นอยู่ต่อ วันนี้ก็สิเมื่อก็ได้ทุกคนไปพ้อกันอีกทีก็อยู่เฮือนพุ่นแหละ
นี่ดิเอาได้ของมาอันนี้ ผัดกะเพราหมูอ้ายเพิ่นผัดให้เอามาให้กินอยู่เรือน กินเพิ่นก็บ่ได้ไล่ราคาเต็มดอกเพิ่นลดให้อันนี้เพิ่นผัดมาให้กินอยู่เรือนกับพ่อกับแม่กะเพราหมูสับ ตัวนี้ขนม ซื้อซอยสะพอดเอามาให้ลูกชาย มาฝากลูกชายแต่ลูกชายเพิ่นนอนแหละ เพิ่นมาแต่นอกกับพ่อเพิ่นกับบักเกียงนี่แหละ แต่ก็ไข่ลูก แต่แม่กับพ่อกินเลยเท่ๆ เท่กะเพราหมู
โอ้เจ้าจะมาเฮ็ดแล้วไว้เถอะ
ใส่
นี่
เอาลูกเห็ดให้
ลุงเฮ็ดให้บ่นี่
เออ
เออ
ลูกเห็ดให้มาแต่พู
คันลุงเฮ็ดแซ่บแหละ
เออข้อยก็กินอยู่พุ่นกระจานหนึ่งเลย
โอ้เจ้าสมควรเนาะ
เนาะ อืม
มันมาเฮ็ดให้หลายเถอะ
อืมมาเทศให้มันกินนะกับพ่อกับแม่แต่ว่าพ่อแม่ที่มาเทเบิดเลย
เออ เฮะ
เอากินครึ่งหนึ่งก็ได้
ตั้งไว้ ตักให้เนาะ
บ่เป็นหยังบ่ตักก็ได้เฮากินเฮาแบ่งกินครึ่งหนึ่งก็ได้
มันสิบูดก่อนหั่นติ
บ่บูดดอกมันหนาว
เอาซะ
เออมันหนาวเอาตักเขาตักเขา เขาหุงเผื่อพ่อกับแม่ เพิ่นกินก่อนเลย ก็ทากินพร้อมกัน
อืม
หุงพอดีเต็ม
เจ้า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  ข้าวเจ้าดิ
อืมข้าวเจ้า
เจ้าเจ้า
ข้าวเก่าเด้นี่ทุกคนแต่ว่ายังขาวอยู่เนาะ
อืม
ขาวสำคัญกับข้าวใหม่
ข้าวนำคอยนั่นแหละ ข้าวคอยเป็นผู้เฮ็ด
อ่ะไปให้มีอันนี้เด้อ
ไผหุงอีแม่ว่าหุงให้
คอย
เออคอยเอาหลายๆเลยเด้
ตักเอาเลย คอยเอาซ้อนกับพี่ก็พอแล้วคอย
คอยเอาหลายๆคอยอยากกินหลายๆ
เขาบ่กินหลายนี่ไข่ลูกไข่ลูกก็ซื้อก็
เพราะว่า
บ่ได้เอาราคาเต็มดอกทุกคนปกติไข่ลูกเขาขายอยู่บางบุญนี่สามหน่วยนี่สามพันตีเพิ่นขายให้น้องหน่วยละห้าพัน
เพื่อจะได้กินแนวนี้
แล้วก็แถมอีกก็สามหน่วย พ่อกับแม่เพิ่นกินเลย
โอกาสที่จะได้กินแนวนี้เฮิงเด้ ลุง เฮ็ดให้
เออแม่นนั่นแหละน้องเคยมักขยันกับลูกกับปลาเฮ็ดเด้อ
แซ่บอะ แซ่บเด้
เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า
รสชาติมันก็บ่คือร้านอื่นที่กินร้านละเฮ็ดคัก
เออ ว้ายเพิ่น ว่าอะไรเฮ้ย
พอแล้วบ่
เออ
เอา
กรุบมาแต่ไทยเนาะ อยู่ไทยก็พัดแต่กะเพรา โอ้เอากินกินเลยนี่แหละแนวกินค่ะ
นี่
ลงมือลงมือ ไปทางใดก็ยังห่วงลูกกับผัวได้ไปทางใดก็ยังเอาแนวมาฝากมาตอน
เอาก็พอเอาอะไรเอาฟรีเนาะบ่ได้เสียเงิน ก็ม่วนอยู่ดอก
มาทุกคนมากินข้าวแลงนำกันซ้อมกินข้าวสองเถื่อเลยเด้ ไปหอดบัวก็กินมาหอดเดือนก็กินอีก ข้ามามาผู้เดียวข่อยจะหูบ่
ค่อย เจ้ามามาผู้เดียว
พ่อเฒ่าจะบ่มานำข่อย
เจ้ามามา
เพิ่นบอกข่อยมึงเอารถเมื่อรถกูบ่ได้เมื่อดอกเพิ่นว่า <laughs> ข่อยมาผู้เดียวอะติ
ไปกับเพิ่นสองคน
ไปกับเพิ่นกับบ่หมู
โอ้บ่หมู่บ่ได้มาคือกัน
เออเพิ่นอยู่กับบ่หมู
อืม
ข่อยมาผู้เดียว ไปค่ะไปด้วยกันสามแต่มามาคนเดียว
คักเนาะ
จำอินให้เราอะได้ได้ขี่รถไปแล้ววะกูสิได้พาอีนี่เมื่อน้ำรถเขาแล้วเหรอวะ <laughs> ผู้ที่ไปเฒ่าจะอยู่แล้วคนชี้อยู่บางเพกอะ สิยากพากมันเมื่อยยังให้มันขี่รถจักรมึงเมื่อหันมึงก็เมื่อกับบักหมูแล้วว่ะเออแม่นเอ้ามึงเอากุญแจมือเอาไปซะแล้วก็ไปข้อยก็
เนี่ย
เลาะก็ไปแถวดอยเจ้า ไปไปอยู่อยู่ยังหาอยู่
โอ้
อืมมันก็เลาะ เอ้า เขาคือเป็นแนวนี้เฮ้ย เรื่องมันฮักกะดีบ่
มันเป็นสุก
เออ <laughs> ชุกแนวชุกแนวเอาอีกแล้วไอ้พวกเขา
ให้นำหน่อยเนาะ
อืมถ่วมลังมือ เป็นน้ำพุงลายปะหมอมันน้อย
อืมมันก็เต็มห่วงลายเยอะนะ ถ้ามันเต็มเพราะว่า
อืม เจอของบึก เจอของมึงบักแสบๆมัน
เบิดแล้วถั่วนี่ครับ
เบิดบ่
อืม
โอ้เป็นไรนะ
ไม่กินกระเพาะ
เห็นยังพูดถึงว่า
เฮ็ดบันไดอ่ะ
กูบ่กิน
คันได้เฮ็ดเวียกแต่บ่ได้กินนะ
อืม
เฮ็ดคือเฮ็ด
แม่นเลยนะ
พามาแล้ว
พอดีมันยำปุด
ว่าจะเฮ็ดของตัวเองว่าจะเฮ็ดของหมู่ เฮ็ดเวียกอยู่ไทยคือกันเฮ็ดของลูกพี่ เฮ็ดคือเฮ็ดหิวบ่แล้วจึงไปกินข้าว ถ้าบ่หิวก็คือบ่ไปกินบ่มีเวลาเวลานะเราเฮ็ดงาน เวลาเนี่ยบ่ต้องเบิ่ง มีแต่หิวจั่งใดจึงไปกิน
ๆใช่เดี๋ยวลาบมามาแต่กับเจ้าแล้วก็
อืม <coughs> มึงจอยมาตรงเถียเลย
ไป
บักจอย
มาหรือบ่
อืม
ก็มาไว้เหรอ
มาแล้วมันเนื้อเสือบจังหน่อยก็มีงานงาน
อืม เจ้าเขาหัน เฉพาะเต็นท์ฮะเต็นท์อันหนึ่งหัน หาล้านเพิ่นช่องเต็นท์เฉพาะค่าเช่าทั้งเต็นท์ทั้งทีพอดีเกือบหกล้าน
โอ้
บ่รวมค่าซื้อของลงของ บ่ต้องสิได้ของทุนคืน
จักมื้อล่ะ
สองมื้อนี้แหละปิดงานมื้อนี้แหละ
ปิดงานมื้อนี้
อืม ขายสองมื้อถ้าได้เงินสองล้านซ้ำ
โอ้
สองมื้อถ้าได้เงินสองล้านซ้ำจบมื้อนี้แหละขายเพิ่นเอาขายอีกตอนแรกอีกจังสิได้จักบ่ล้านหนึ่ง รูปเป็นคนประมูล คนประมูลก็แล้วก็จมรูปคือกันบ่มีคนไปขายของบ่มีคนสิมา
อืม เดี๋ยวมันคักเนาะ
มันจะเป็นมันบ่เป็นราคาบ่ เฮ้ยบ่มีคนหลาย
มันหนาว
รูปฮะ หึบ่ได้หนาวปานใดหนาวกัน
เดี๋ยวมันคักเนาะ
ผู้ประมูลแล้วก็ประมูลก็แพงเติบแล้ว ร้อยปลายเกือบสองร้อยพู้น
อืม
เพิ่นเก็บของมานำก็มีมัน
โย่
อืม
หาบ่ได้ก็เก็บมื้อ
อืมปุ๊บเลยปุ๊บเดี๋ยวของที่เลยมาจังมันหาใช้แล้วก็ปุ๊บเลย
<laughs>
ของที่ย่ำหาอยู่
จะมันคักเนาะ
บ่สัวแล้วเนาะเนาะเอาลาดเขาเลยเนาะ
ว้าย มันคือจะจะพอเผาเนาะ
แม่นแล้วแหละ บ่ได้กิน
พอจะแห้งแนวแห้งๆอยู่พูดอยู่ผา
อืมก็ได้ได้กินได้เนาะ
อืม ได้กินนี่แหละกินฮอดอันเท้าอินเท้ารถ
อืม
<laughs> เราอยู่เท้าอินเท้าได้กินเลือดแบบนี้
แม่นนั่นแหละ
ไม่ได้ชื่อเองดอกลูกพี่เลี้ยง อืม
มาเทศงานแล้วก็แวะกินเนาะ
อืม
ตีห้าตีหกเนาะ
อืม
บางเทื่อก็ตีเจ็ดตีแปด
คันมาตีหาไปกินข้าวราดแกงอยู่อันนั้น อยู่อันนั้นนะซอยห้าสิบสามรามคำแหงห้าสิบสาม
อืม
มันสิทะลุมาอันนั้น ลาดพร้าวอันนั้น
ข้อยบ่เคยกิน
ลาดพร้าวอย่างนั้นคนก็ไปยืนแล้วลงนั่งว่างไปได้ ก็จะได้ขึ้นไปอยู่ไทย ขึ้นไปหาเรา
เอ็นไปหาแล้วบ่
อืมกินเหาะเราเลยได้
<laughs> บ่หลายระดาเนาะ
อืม กินฮอตอะไรแกงเหี้ยแกงสัตว์อยู่น้ำเรา
เออ บ่
ตื่นจำมาเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงทำอะไรวะ
บ่ทนกินแต่แกงเหี้ยกับแกงสัตว์เนาะ
ไอ้ห่า แบบ มันเป็นเราดานะมันเป็นคำติดปากของเราเราเคยบอกแน่นั้น ถึงเราจะว่าไอ้เหี้ยกับมันม่วนในหูแต่ก็บอกมันเคยฟังกูมือเลย
โอ้จะเดี๋ยวได้มาเข้าด่าเนาะ
เลยกับมันตั้งแต่มาเบาประจำแบบกูมือกูมือจนมันชิดแล้วเราก็ดี
ก็เลยคิดหู
เขาที่เคยเฮ็ดมาในใจใจกับเราดีกว่าโม
เนาะ
ถึงที่เราบ่เมาถึงที่เราว่าบ่มันก็ตาม
แม่นหั้นแหละ
เอาบ่ได้ติดเอาบ่ได้เอาใส่ใจกับคำตอนนั้นนะ เอาความดี ความดีเป็นหลัก
อืม
คำเว้าบ่เกี่ยว เว้า บ่สุภาพก็ตามเพราะแต่ว่านิสัยใจคอดี ก็อยู่นำได้
แม่นหั้นแหละ
นิสัยใจคอบ่ดีเว้า <coughs> ดีนี่ก็ คือเขาอยู่นำบ่ได้
แต่ว่าอยู่นำกันบ่เคยผิดกันจักเทื่อบ่กับเรา
ผิดเลยเลย
เคยหอบเสื้อผ้าหนีอยู่บ่
นี่สามเทื่อ
อยู่นำกันกับเฒ่าแก่หอบเสื้อผ้าหนีสามเทื่อเทื่อที่หนึ่งจักจักเดือนเด้อจะกลับมา
สองเดือน
สองเดือน อันเดือนที่สอง
เออบ่ฮอดสองเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเดือนที่สองเด้อนะ
สองเดือน
สองเดือนเดือนที่สาม
ประมาณสามเดือนนี่แหละ
แล้วก็บ่วิดเราคือเก่าอะติ
อืมเดือนที่สี่อยู่บ้านเลย
โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสอมก็จะขอจบไว้ส่ำนี้แหละ ขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สอมเห็นคลิปต่อไปแหน่เด้อ บ๊ายบาย